ปลากล้วยเขาเล่ ปั่นงัวปั่นกล้วยดีนะ
สวัสดีค่ะ ขอเชิญร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีสร้างหอประชุมส่งให้วัดท่าการ้องตามกำลังศรัทธานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเชิญร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีสร้างหอประชุมส่งให้วัดท่าการ้อง
โอ้มีหอดปลาไหมคือดีเลย ปลาไอ้อ้าวนะ
สวัสดีค่ะ ขอเชิญร่วมทอดผ้าป่า
เด็กน้อยที่เบิ่งดีเนาะเด็กน้อยมากเนาะ
อืม อืม
ปลาสวายเผือก ปลาคาร์ฟ บรรยากาศดีมาก
อืม
แล้วปลา
ไปเบิ่งปลาไปเบิ่งปลา อืมทำได้ดีมากเลยเนาะ
แลกเหรียญแลกเหรียญ
เขา
ไปหยอดให้เขา
อืม ก็จัดอะไรข้างบน เป็นพานเลย โอ้มีที่เที่ยวเยอะแยะนะ
ท่านจอดกีดขวางเขาอยู่นะครับพอน้ำพองงองู ห้าศูนย์สามเก๋งซูมิชินะครับไปที่รถของท่านด้วย
เข้าไหมล่ะเข้าไหมล่ะคุณวิภาโอ้ยแม่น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 
มันไม่ค่อยรวยเลยอยากให้รวย
แสดงว่าตอนเด็กๆเคยเล่นหยอดหลุม
เคยเคยเคยแสดงว่าพี่เขารู้
เออ
ตีเบี้ยนะ
อ่า
หยอดหลุมกันแหละ
ของจริงนะ
ไหนของจริง
เต่าหรือเป็นงู
ลองดูลองดู
โยนแม่นขนาดนั้นไม่เห็นว่า
จริง
เหรียญสุดท้ายพี่เมื่อกี้เหรียญสุดท้าย
ตาดีนะน่ะรู้ว่าเป็นของจริง
ไม่หล่นสารย้อนก็ ร้อน พ่ออะไร
เด็กหน่อยพาเด็กมาเด็ก
หนูไม่เคยไปเที่ยวไหนเลยนะเนี่ย
อืม
ไม่ได้ไปไหนเลย
อืม
งานอย่างเดียว
สวยขนาดนี้ยังไม่มาดูหรือคุณวิภา
ไม่เคยมาเลย
อืม
จะมามาครั้งเดียว
อืม
ตลาดน้ำตลาด
มากับลูก